ศรัทธาบารมี คุณความดีไม่เสื่อมคลาย ผลงานมีมากมาย สร้างสมไว้ไม่รู้ลืม ซูเปอร์โพลได้ยกย่องให้ท่านทักษิณชินวัตรเป็นผู้มีบารมี อยากให้มาแก้ไขปัญหาเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชน ผมเขียนกลอนมอบให้ท่านทักษิณชินวัตรวันนี้ครับ มองภาพเมื่อวานในการรดน้ำดำหัวท่านทักษิณชินวัตรที่เชียงใหม่ แม่ดูแล้วประทับใจจริงๆ คนที่เชียงใหม่ คนทั่วประเทศไทยที่รักและศรัทธาท่าน ทักษิณไปรดน้ำดำหัวท่านที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นภาพที่ประทับใจ คนคนหนึ่งทำคุณงามความดีแก่ชาติบ้านเมือง ถ้าไม่อยู่ในหัวใจ เขาลืมแล้วครับ สองสามเดือนก็ลืมกันไปแล้ว ลืมกันได้จำได้เฉพาะหน้าจำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ทักษิณยังอยู่ในหัวใจของพี่น้องประชาชน เพราะอะไรครับ เพราะท่านมีผลงานมากมายในขณะที่ทำงานเป็นนายกรัฐมนตรีให้แก่พี่น้องประชาชนชาวไทยสองสมัย เป็นนายกรัฐมนตรีที่ที่มาจากพี่น้องประชาชนได้เสียงข้างมากเด็ดขาดในสภา ศรัทธาบารมีครับ ศรัทธาบารมีคุณความดีไม่เสื่อมคลาย ผลงานมีมากมาย สร้างสมไว้ไม่รู้ลืมครับ